คืออันนั้นจะเสมอกันเป๊ะ เสมอกันมากเลย
อืมโอเค
สามคนค่ะ แต่ว่าวันนี้มีพนักงานมาซ้อมเก็บสวนของตัวเอง
อ๋อ
ฝึกค่ะกำลังฝึกให้เก็บ
มาฝึกเขาออกมาปุ๊บเขาจะเป็นลูกทันทีเลย จะไม่ใช่เขาอะค่ะ
อืม อ๋อ
ถ้าเกิดว่าพอเก็บเนี่ย ตรงตรงอ่าเขาเรียกว่าตุ่มๆมันเนี่ยจะเต่ง ก็
อืม
จะเต็ม
เหมือนคนกำลังเป็นสาว มันจะเต็มมันจะสมบูรณ์จากเขียวเข้ม
อืมอืม
อือฮึค่ะเกษตรกรจะน้ำหนักไม่ได้
ไป
ถ้ามาก่อนหน้านี้จะได้ลูกใหญ่ๆเยอะๆเนาะ มามางวดนี้มันค่อนข้างจะรุ่นนี้มันค่อนข้างจะเราเก็บไปหลายรอบแล้ว
เก็บไว้อยู่แล้วก็บอก
อ่า มันไม่ตรง มัน <laughs> ไม่ตรง ค่ะ
ร้อนดีจริงๆ
แล้วขนุนนะใครตัดแล้วนะ
เดี๋ยวต้องให้เขาตัดให้เอากี่ลูก
ตกลูกเลยพอแล้วมั้งคนเดียว
ลูกโตก็ใหญ่เบ้อเร่อร่าง
เออ
ถ้าลูกเขียวออกเนี่ย
ถามว่าช้าไหมก็ไม่ช้า แต่ว่าถ้าเวลาของ
อืม อืมต้องใช้กี่แดดนะฮะถึงจะส่งได้เนี่ย
ก็ต้องดูที่ถ้าแดดดีแดดเต็มก็ประมาณแค่สามแดดค่ะ
ทำแดด
แต่ถ้าอย่างอันนี้มีฝนอยู่วันหนึ่งประมาณบ่ายโมงถึงบ่ายสามโมงเขาจะเขาจะกรอบอะค่ะ
อืม
จะต้องให้กรอบแล้วก็หักได้แล้วถึงเก็บลงถุงมันจะได้ไม่ไม่กักความชื้นไว้ตอนที่เราลงถุงแล้วมัดปาก
อืม อืม
ค่ะเข้ามารวมกัน
อืม
อันนี้มันจะติดแดงนิดนึงค่ะ
เขาก็จะได้แห้งสนิทแค่สามแดดก็ใช้ได้เลยแต่ถ้าเราไม่เอาอาจจะทำให้เป็นเชื้อราบางชิ้นก็แห้งช้าเวลา